ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
นะคะหมู่บ้านสันติสุขนะคะก็
ใครจะรับโปรยทานเชิญด้านล่างนะคะ
เป็นไงบ้างครับนายกวันนี้คนมาเป็นหลายพันคนเนี่ย
ครับ ครับวันนี้ก็รู้สึกขอบคุณนะครับพี่น้องประชาชนนะครับที่ให้เกียรติผมนะครับในการที่บวชร่วมในครั้งนี้นะครับ เพราะว่าก็เกินความคาดหมายนะครับเพราะผู้คนมากันมากมาย
และการโปรยเงินไปเป็นแสนๆนี่เราเห็นรอยยิ้มกลับมานี่เป็นไงบ้างครับ
ครับก็เห็นแล้วก็ มีความสุขครับนะครับที่ พี่น้องนะครับมากันเยอะนะครับ
สาธุ สาธุ อนุโมทา
อุปัชฌาโย
ใส่นักนัก แบงค์เทาๆอ่ะ
ชุดการแสดงนะคะ รักลิงโมชมทุ่งนะคะนำแสดงโดยนะคะ
ครับผมนะครับ นะครับก็นายกนั้นมีอารมณ์ขันนะครับในวันนี้มาด้วยชุดสีหวานแววเลยครับนะคงให้ท่านประธานของพิธีนะครับได้ให้โอวาทนะครับนะท่านประธานครับ
ครับ ผมก่อนอื่นต้อง กราบขออภัย ในงานบุญกุศลอย่างมาก ผมต้องขอขอบคุณแทนเจ้าภาพเป็นอย่างสูงด้วย นายก องค์การบริหารส่วนตำบล ท่านประธานสภา
นะครับตำบลวังเย็นนะครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านด้วยความเคารพครับ